สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขนครับมาพบกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ เช่นเคยช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมหลังจากฝนตกหยุดแล้วครับพี่น้องฝนตกหยุดแล้วทีมงานเฮานี่ ทีมงานคอนไว้ทีมงานรถขนของมาลงแล้วฝนตกนิดหน่อยแล่นผ่านซื่อพี่น้องแล่นผ่านซื่อบ่มีหยังดอกไม่ใช่ปัญหาสำหรับการทำงานของทีมงานสาวน้อยเราครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งหน้างานครับกำลังลง ลงเวทีนี่ครับทีมงานกำลังลงของรถเครื่องปั่นมาจอดเรียบร้อยแล้วครับรถเครื่องปั่นไฟอืมเตรียมสถานที่ครับสรุปแล้วคือตั้งเวทีหม่องเก่าครับหันหน้าออกถนนทางพุ่นคือเก่าเช่นเคยเหมือนเดิมครับที่เดิมแล้วก็หันหน้าออกทางพูนทางถนนทางพุ่นทีมงานคอนไว้กำลังขนของลงครับเตรียมตั้งเวทีอืมหลังจากบรรยากาศหลังฝนครับพี่น้องฟ้าหลังฝนโอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องบ่มีใช่ปัญหาเลยบ่เป็นอุปสรรคเลยแค่นี้ตกนิดเดียวก็ตกพรบ่ไงเนี่ยครับพี่น้องฝนตกนิดเดียวไม่ใช่ปัญหาผ่านมาแล้วก็ผ่านไปแล้วฝนอืมก็แรงๆจักหน่อยตอนแลงถึงบ่ายบรรยากาศดีที่พอดีแล้วพี่น้องฝนตกลงมาพอมันบ่ร้อนเย็นอากาศเย็นดีพนักงานเฮาทำทีมงานคอนวอยเฮาก็ทำงานได้สบายสะดวกสบายขึ้นมันบ่ร้อนครับพี่น้องบ่เอาตกแล้วก็เย็นดีมาแบ่งยังมาแบ่งแบ่งเอาเฮ็ดหยังซั่นเนาะ อักบางอย่างหน่อยโอ้เพื่อโทรศัพท์ที่อืมไอ้ที่เริ่มตั้งตั้งเลยมั้งมันนี่ตั้งไว้ประมาณหนึ่งก้อนมั้งเนาะหรือว่าให้เสร็จเลยโค้งตั้งโค้งให้เสร็จเลยมั้งมันนี่อืมอืมทยอยตั้งพักมื้อนี้เลยทางพุ่นโอ้ยเห็นเหลียงอุ้ยหุ้ยว่าบักมีสุกบ่แม่นตัวนี้ผู้จัดการสร้างตัวนี้โอ้ยเหลียงอุ้ยหุ้ยมาแตะไกลเลยวะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นะครับ
หาปลาพ่อกันครับ <laughs> หาปลาพ่อกันเอา
หาปลาบอกกัน
ช่องน้อยๆฝากผู้ช่องใหญ่เด้
โอ
อ้
ยครับผมได้ครับผม
ฝาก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 แน่ฝากแน่ฝากแน่
ได้ครับนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด
จังได๋
Subscribe ให้อาจารย์โอด้วยครับพี่น้อง
ครับถือว่า
นะครับ
ผู้จัดการสร้างนี่เป็นรุ่นพี่ผมนี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
รุ่นพี่ยูทูบเบอร์ไหม
อ๋อบ่
ผู้ใดปะมากกว่าผมผู้เอิ้นรุ่นพี่มาเด้
โอ
อีหลี้เด้
นะครับ
อืมนั่นแหละครับ
เขาเขาเขาเอื้อนว่าเอื้อกันเอื้อกันนะเอื้อ
แม่นครับ โอ้ยคนในองค์กรเดียวกันเนาะ
นะครับผมนะครับ
ไปเดินไปก็ต้องเดินไปด้วยกันแหละครับ
ครับผม
อืม
นี่แหละครับผมพี่น้องนะครับ เขาเอื้อนว่านะครับ ตอนนี้คือในการเตรียมความพร้อมเลยแต่ว่าคือจะแล้วเสร็จภายในคืนนี้ไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกเทื่อนึงครับผมว่าสิเป็นยังไงนะครับ เพราะว่านะครับมื้อนี้มีอ่าแบบพิเศษนะครับ พิเศษก็คือรถลำโพงนะครับเดี๋ยวจะมีมาเสริมทับอีกเพิ่นว่าเด้พี่น้อง
สองเท่าเนาะ
สองเท่านะครับผมนะ
จากยี่สิบสี่เป็นสี่สิบแปด
แม่นครับผม
อ้าวอลังการสุดยอดเลยมั้ยเมื่อดังฮอดขอนแก่นมันดีวะ
โอ้ดังฮอด
ข้ามขอนแก่นไป
กายกายท่าพระอีก
แม่นไกลท่าพระพูนฮอดท่าใดบุล่ะ
กายท่าพระ ผู้หลักคำฟังอันไปฮอดอัน
ฮอดชุมแพมติ
ชุมแพพุ่นครับ
ไปบ่ต้องห่วงเลยเดทสี่สิบแปดดอกนั่น
ทางละสี่สิบแปดเนาะพี่น้องโอ้ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมอยู่เด้พี่น้องเบิ่งครับผมครับรถทีมงานนะครับทางทีมงานนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับอาพีพีสตาฟคอนวอยนะครับผมครับผู้อยู่เบื้องหลังของความสวยงามนี่แหละครับผู้อยู่เบื้องหลังของความสวยงาม
อืมอาทิตย์ อืม แต่ก็ถือว่าเป็นการดีเลยเนาะฝนตกลงมาบ่เย็น
ครับผม
เอ้ยบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ผิดเย็นแค่ไหนเย็น
แม่นแม่นแม่น
บ่แดดนะ
มาซุ่มมาซุ่ม
แม่น
นะครับทางคุณทีมงาน
ผู้เฮ็ดงานก็เฮ็ดง่ายไหม
พีเอสดี นะครับโอ
อืม้
นะครับทีมงาน พี เอส ดี ครับผมแต่ว่ามื้อนี้นะครับเพิ่นจอดที่ว่าจอดรถลำโพงห่างขนาดนี้แม่นแท้ๆแล้วผมว่าเพราะว่าเพิ่นต้องรุ่นช่องไว้เพราะว่า พี เอสดี เรากะไว้แล้วเราจังเราจังลงเวทีได้นะครับ
อืม แต่สายันก็กำลังเดินทางมาแม่นติได้ยินว่า
แม่นครับผม
อืมได้ยินว่า
นะครับแล้วก็
เสริมทัพ ผมว่า
เมื่อสักครู่นะครับคันพี่น้องได้เห็นในคลิปอ่าในคลิปของผมที่ถ่ายนะครับถ่ายลงไปก็คือนั่นคืองัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในสามก็ได้นะครับพี่น้องตัวนั้น
งัวมางัวมาไป
ฮะ
งัวมาแล้วติ
บ่บ่ฮู้ผมบ่ฮู้ผมเห็นเอ้าแม่นบ่บ่
มันงัวมาแล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องนะครับ
อืม
ความพร้อมนะครับหลายๆอย่างนะครับมื้อนี้ <coughs> ห้องน้ำสีฟ้าๆนะครับพี่น้อง ห้องน้ำนี่คือ คืออย่างผมบอกพี่น้องห้องน้ำนี่คือทำใหม่นะครับเฮ็ดใหม่เลย เฮ็ดใหม่เลย
เปิดเวที เตรียมความพร้อม เพื่อความอลังการให้พี่ให้น้องเบิ่งมาปิดวงนำกันเด้อมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ หน้างานของเฮามื้อนี้ ทีมงานเฮากำลังตั้งเวทีอย่างขยันขันแข็งครับ เตรียมความพร้อมสำหรับวันที่สิบห้ามาปิดวงด้วยกันครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทีมงานรถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดนำแน่เด้อครับผม แสดงหกโมง ฮอดสามทุ่มครับพี่น้อง อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สถานที่จัดงานเนาะ ก็เริ่มลงมือ ทำงานแล้ว สถานที่กว้างขวางดีครับพี่น้องจุคนได้โอ้ผมว่า สองหมื่น สองหมื่นได้พุ่นละ สำหรับหน้างานวันนี้ครับผมเป็นว่าสิตั้งเวทีให้มันแล้วไปในมื้อนี้ว่าซั่น โค้ง สิแล้วบ่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าสิแล้วหรือบ่แล้วหรือจั่งใด แล้วก็ลุ้นอีกอย่างหนึ่งลุ้นฝนบ่ให้มันมาอีกมาแล้วส่ำนี้ก็พอดีละพอเย็นพอส่ำ พอที่ดิน เปียกๆจักหน่อยนี่ล่ะ บ่ถือว่าคักปานใด ธรรม ธรรมดาอยู่อืม น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยครับเด้อบัตรออนไลน์หรือว่าจะมาเบิ่งหน้างานมากันหลายๆเด้อครับเด้อ มาเอางัวนำกันมาเอางัวไปเลี้ยงมาใส่ทอง นำกัน เนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีอันใดอัปเดตความเคลื่อนไหวอหย่างต่างๆผมก็ถ่ายสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง กันครับ สำหรับช่องอาจารย์โอเตอร์สเตอร์ลำเพลิน Official ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ